มาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 5 ของฤดูกาล 2020 ถึง 2021 กันนะครับ โดยลงเตะในคืนวันจันทร์ที่ 19 ตุลาคม 63 ซึ่งเป็นนัด Monday Night เราจะไปดูผลการแข่งขันของทุกคู่ รวมทั้งอัปเดตอันดับตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุด เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี ในนัด Monday Night คืนวันจันทร์ที่ 19 ตุลาคม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมีลงเตะด้วยกันทั้งหมด 2 คู่นะครับ เราไปดูผลตั้งแต่คู่แรกกันเลยครับ เวสต์บรอมวิช อัลเบี้ยน เปิดบ้านเสมอกับเบิร์นลีย์แบบไร้สกอร์ 0-0 อีก 1 คู่ลีดส์ยูไนเต็ดน้องใหม่พรีเมียร์ลีกเปิดบ้านแพ้กับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์ 0-1 จากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุด อันดับที่ 1 จ่าฝูง ยังคงเป็นเอเวอร์ตันแข่ง 5 นัด มี 13 คะแนน ตามมาด้วยรองจ่าฝูง อันดับที่ 2 แอสตันวิลล่าแข่ง 4 นัด มี 12 คะแนน อันดับที่ 3 ลิเวอร์พูลแชมป์เก่า แข่ง 5 นัด มี 10 คะแนน ส่วนทีมที่มี 9 คะแนน มี 3 ทีมนะครับ ไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ 4 เลสเตอร์ซิตี้ อันดับที่ 5 อาร์เซนอล และอันดับที่ 6 วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์ อันดับที่ 7 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ มี 8 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 8 อย่างเชลซี อันดับที่ 9 เวสต์แฮมยูไนเต็ด และอันดับที่ 10 ลีดส์ยูไนเต็ด มี 7 คะแนนเท่ากัน มาดูกันต่อที่ข้างล่างของตารางคะแนนนะครับ อันดับที่ 11 แมนเชสเตอร์ซิตี้ อันดับที่ 12 เซาท์แฮมป์ตัน อันดับที่ 13 นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และอันดับที่ 14 คริสตัลพาเลซต่างก็มี 7 คะแนนเท่ากันนะครับ อันดับที่ 15 แมนยูไนเต็ดแข่งไป 4 นัด มี 6 คะแนน อันดับที่ 16 ไบรตัน มี 4 คะแนน อันดับที่ 17 เวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยน มี 2 คะแนน ส่วนทีมที่อยู่ในกลุ่มหนีตกชั้นนะครับ อันดับที่ 18 เบิร์นลีย์ อันดับที่ 19 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด และอันดับที่ 20 ฟูแล่ม มี 1 คะแนนเท่ากัน ปิดท้ายกันเช่นเคยที่อันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกล่าสุด อันดับก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันดับที่ 1 ร่วมมี 2 คนนะครับ โดมินิก เคเวิร์ตลูอิน จากเอเวอร์ตัน และซอนฮึงมิน จากสเปอร์ ที่ยิงไปคนละ 7 ประตู อันดับที่ 3 โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูลยิงไปที่ 6 ประตู อันดับที่ 4 ร่วมมี 2 คนนะครับ เจมี่วาร์ดี้จากเลสเตอร์ และแฮร์รี่เคนจากสเปอร์ ยิงไปคนละ 5 ประตู อันดับที่ 6 แดนนี่อิงจากเซาท์แฮมป์ตันยิงไปที่ 4 ประตู ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ลงเตะในคืนวันจันทร์ที่ 19 ตุลาคม ซึ่งเป็นนัด Monday Night นะครับ ส่วนโปรแกรมถัดไปจะเป็นนัดที่ 6 ของฤดูกาล โดยจะลงเตะในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ เราก็จะติดตามโปรแกรมการแข่งขัน แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ